ท่านสมศักดิ์ท่านปริศนาสมศักดิ์โยธิน ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสิงห์บุรี ท่านผู้พิพากษาท่านผู้พิพากษาสมทบ ท่าน หัวหน้าส่วนราชการ ท่านนายอำเภอพรหมบุรีท่านนายอำเภอค่ายบางระจัน ท่านนายกเหล่ากาชาด ท่าน นายกคงเดชทองนุ้ย คณะผู้บริหารขององค์การบริหารส่วนตำบล บางระจันท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสิงห์บุรีที่เคารพทุกท่านครับ จากที่ท่านนายกคงเดชทองนุ้ย นายกองค์การบริหารส่วนตำบล บางระจันได้นำเรียนถึงความเป็นมาในรายละเอียดของการจัดกิจกรรมในวันนี้นะครับ ทำให้ทุกท่านทราบว่า ด้วย ความเมตตาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูวิชิตวุฒิคุณเจ้าวาดวัดโพเก้าต้น ท่านได้กรุณา เมตตาคณะศิษยานุศิษย์และมีความปรารถนาอยากจะให้พี่น้องคนไทยทุกคนได้เห็นถึง วีรกรรมที่ ชาวบ้านบางระจันในอดีต ที่ปกป้องบ้านเมืองด้วยเลือดเนื้อและชีวิตของ วีรชนทุกท่าน นะครับ เพื่อ รักษาผืนแผ่นดินแห่งนี้ไว้ให้กับคนไทยทุกคนซึ่งเป็นแบบอย่างที่ดีของการรักชาติรักแผ่นดินนะครับ กิจกรรมที่เกิดขึ้นนะครับสืบเนื่องติดต่อกันมาหลายปีซึ่ง มีการแสดงแสงสีเสียง ที่จะได้รับชมอยู่ในเวลาอันใกล้นี้ ทุกๆปีก็มีการพัฒนานะครับมีการนำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจ อย่างต่อเนื่องนะครับปีที่แล้วผมได้มีโอกาสมาร่วมชมนะครับ2 วัน ก็ทั้ง2 วันนั้น สร้างความตื่นเต้นนะครับสร้างความประทับใจนะครับ และก็เป็นบรรยากาศที่
อย่าเพิ่งจุดนะ เริ่ม
คนไทยทุกคนจะได้รำลึกถึงบรรพบุรุษโดยเฉพาะชาวค่ายบางระจันนะครับ
ให้ล้มนี่ไปลงตรงนู้นก่อนนะค่อยจุด
ในโอกาสนี้นะครับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากหลากหลายจังหวัดนะครับรวมถึงชาวจังหวัดสิงห์บุรีด้วยนะครับ ก็ขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งนะครับและเชื่อว่ามิตรภาพของ ชาวตลาดไทยย้อนยุคบ้านละจัน
อาแบน
รวมถึงลูกศิษย์ลูกหา ของ ชาวบางระจันนะครับที่จัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับจะต้องมีความ
ไปจุดโน่นนะไปจุดโน่นนะเดี๋ยวจะย้ายแล้วจะมุบแล้ว มุบ ไปจุด
ชื่นใจนะครับที่เห็นทุกท่านได้มาเยือนผืนแผ่นดินแห่งนี้ซึ่งเป็นผืนแห่งแผ่นดินนั้นอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ
โอเค
เรานอกจากจะมีกิจกรรมที่น่าสนใจแล้วนะครับก็ยังมีการจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ที่เป็นของชาวบางระจันนะครับและของคนสิงห์บุรีอยู่หลากหลายนะครับ
ไปดิเดี๋ยวก็จบ
ในวันนี้นะครับเราก็ได้รับการสนับสนุนนะครับจากคุณดารณีนะครับซึ่งเป็นเจ้าของสวนทุเรียนที่จังหวัดระยองคือสวนคุณยายนะครับนำทุเรียนมาจำหน่ายนะครับซึ่งเป็นทุเรียนเกรดพรีเมียมนะครับสนับสนุนการจัดกิจกรรมของ งานสดุดีวีรชนในครั้งนี้ด้วยนะครับซึ่งอยู่ฟากอนุสาวรีย์วีรชนนะครับ
พอป่ะ
ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับ
ผลป่ะ ผลไปเนี่ยแค่นี้
เริ่มตั้งแต่คณะผู้จัดนะครับท่านนายกคงเดชทองนุ้ยนะครับ
ผลไปเนี่ยแค่นี้
ชาวค่ายบางระจันนะครับลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อวุฒินะครับ
ผลไปกันตรงเนี้ย ปั๊มผลมา
ทางท่านผอ.ลุงผอ.ททท.ลพบุรีนะครับสำนักงานลพบุรีที่ให้การสนับสนุนนะครับและก็ที่ลืมไม่ได้เลยและก็เป็นศูนย์รวมจิตใจของพวกเราทุกคน
ถอยมาถอยมามา สายมัน เอฟเฟกต์
ก็คือท่านพระครูวิชิตวุฒิคุณท่านเจ้าวาดวัดโพเก้าต้น
ถึง
นะครับซึ่งท่านได้พยายามอย่างยิ่งนะครับที่จะนำเสนอผลงานดีๆ
เดี๋ยวความสูงไม่พอ
ของลูกศิษย์ลูกหาและพัฒนาอยู่ตลอดเวลานะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมในครั้งนี้จะทำให้ ทุกท่านที่ได้รับชมมีความประทับใจและได้มีโอกาสกลับมาเยือนเราทุกๆปีนะครับเราจะพัฒนากิจกรรมให้มีความสมบูรณ์ดียิ่งขึ้นเรื่อยๆต่อไปนะครับในโอกาสนี้นะครับผมขอเชิญพวกเราทุกคนนะครับร่วมพิธีเปิดงานสดุดีวีรชนค่ายบางระจัน ของวัดโพเก้าต้นอำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีประจำปี 2568 ณ บัดนี้ครับขอขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
เอาละค่ะ
หลบหลบ หลบไปก็บอกปืน
นี่คือคำกล่าวรายงานและการกล่าวเปิดเดี๋ยวจะต้องขอเชิญท่านผู้ว่านะคะและคณะของท่านประจำที่บริเวณปืนใหญ่ค่ะแล้วก็ขอเรียนเชิญนะคะผู้สนับสนุนค่ะประจำที่บริเวณปืนใหญ่เช่นเดียวกันค่ะเดี๋ยวเราจะมี การอัญเชิญดาบโดยท่านสุภวัฒน์คงดีในอำเภอค่ายบางระจันค่ะพี่นุกุลจัดที่ให้ท่านผู้ว่าด้วยนะคะโดยการอัญเชิญดาบนี้จะมาพร้อมกับวีรชนนะคะและกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอค่ายบางระจันและชุมชนค่ายบางระจันที่จะมาพร้อมกับท่านสุภวัฒน์คงดีท่านในอำเภอค่ายบางระจันค่ะอัญเชิญดาบค่ะ สักครู่นะคะเราได้อัญเชิญดาบศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เพื่อทำการสั่งการยิงปืนใหญ่นะคะ เดี๋ยวจัดสถานที่กันให้สวยงามก่อนนะคะ
เฮ้ยมางี้
นำโดยท่านนายอำเภอค่ายบางระจันค่ะ และวีรชนบรรพชนวีรสตรี ชาวชุมชนค่ายบางระจันกำนันผู้ใหญ่บ้านค่ะ ซ้ายขวาประกบได้เลยค่ะซ้ายขวาได้เลยค่ะ
มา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  มามามา
สื่อมวลชน ไม่ยืนหน้าปืนใหญ่นะคะ ซึ่งเดี๋ยวทางพิธีกรจะได้นับถอยหลังไปพร้อมๆกันค่ะ ตัวแทนปู่ย่านะคะวีรชนค่ายบางระจันพร้อมแล้วดาบมงคลพร้อมแล้ว พิธีกรจะนับถอยหลังให้ท่านประธานในพิธีชักดาบเพื่อสั่งการยิงโดยทางของวีรชนจะพูดคำว่ายิงพร้อมกันนะคะและขอให้ทุกท่านนับถอยหลังพร้อมกันค่ะ ขยับขยายแถวกันออกมาได้นะคะเห็นกันไหมเอ่ย เดี๋ยวจะนับถอยหลังพร้อมกันวีรชนพร้อมนะคะนับพร้อมกันที่5 4 3 2 1ค่ะ และนี่คือ พิธีเปิดงานสดุดีวีรชนบ้านระจันประจำปี 2568 ณ บริเวณลานดินอเนกประสงค์วัดโพเก้าต้นอำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรี นี่แค่พิธีเปิดเท่านั้นนะคะ การแสดงจะยิ่งใหญ่ตระการตายิ่งกว่านี้ ขอเสียงปรบมือค่ะ และขอให้ทุกท่านถ่ายภาพร่วมกันนะคะด้านหลังขยับขึ้นมาใกล้ๆกับท่านผู้ว่าได้เลยค่ะ ช่างภาพสื่อมวล